สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับพี่ชลีอยู่ที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับอำเภอเชียงคานนะครับเวลาหน้าเทศกาลจริงๆนะครับรถติดมากๆนะครับเหตุผลเพราะว่าอำเภอเชียงคานเนี่ยเดิมทีเป็นอำเภอปิดนะครับปัจจุบันนะครับกลายเป็นที่ยอมรับของนักท่องเที่ยวต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นชาติไทยนะครับคนไทยเราหรือว่าชาวต่างชาตินะครับวันนี้นะครับพี่ชลีจะแนะนำนะครับสำหรับสถานที่พักดีๆอีกแห่งหนึ่งนะครับสถานที่แห่งนี้ก็คือเชียงคานลัลล้านะครับท่านผู้ชมครับที่ยืนข้างๆพี่ชลีนะครับก็คือคุณป้าสำรีนะครับคุณป้าสำรีจะเป็นผู้บริหารเชียงคานลัลล้าคุณป้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณป้าครับเรียนสอบถามคุณป้าหน่อยครับว่า คุณป้ามีแรงจูงใจหรือว่ามีเหตุผลอะไรครับมาเปิดเชียงคานลัลล้าครับ
ค่ะ คือแรงบันดาลใจก็คือว่าแรก ๆ นะคะ ที่เชียงคานเรานี่ที่พักมีน้อย นักท่องเที่ยวก็เป็นเมืองที่เปิดใหม่พอดีก็กำลังบูม ก็คือมีนักท่องเที่ยวเข้ามา
อือหือ
ทีนี้หาที่พักก็ยากลำบาก มีน้อย เราก็เลยที่จอดรถก็ไม่มี
ที่จอดรถก็ไม่ค่อยมี
เราก็เออ
ใช่
จะไปจอดรถราคารถก็แพงไปจอดได้ริมถนนอะไรก็เป็นห่วง ใช่ไหม
อืม
ทีนี้เราก็เลยเออ จัด จัดทำที่พักสักที่หนึ่งให้มีที่จอดรถ ให้มีที่พักผ่อนแบบสบายๆจ้ะ
ที่นี่เรากว้างขวางสะดวกสบาย
ใช่
โอ้ยิ่งถ้าเกิดช่วงหน้าเทศกาลนะครับ ในถนนเชียงคานเนี่ยรถนี่ไม่ต้องกันเลยรถติดกันเป็นกิโลกิโลเลยใช่ไหมครับแต่มาที่เราเนี่ย
จ้ะค่ะ
มีที่จอดรถสบายขี่จักรยาน
ค่ะ แล้วก็จอดรถไว้ที่บ้านพักเรา
ฮะ
จัดเตรียมอะไรเรียบร้อย ก็ขี่จัก ปั่นจักรยานเราไปเที่ยวข้างนอก
เรามีบริการจักรจักรยานให้ผู้ที่เข้าพักเนี่ยปั่นจักรยานออกกำลังด้วยแล้วก็ไปเที่ยว
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วเราก็ไม่ได้คิดเงินด้วยนะคะ
อ๋อ
ปั่นจัก
ฟรี
ค่ะ จักรยานเราฟรีค่ะ หนึ่งหลังนี่ฟรี สอง คันเลยค่ะ
เหรอ
จ้ะ แต่ถ้าว่าวันไหนถ้าแขกไม่เต็ม อาจจะฟรีให้เยอะกว่านี้อีกอะค่ะ
มากี่คนก็ฟรีเท่านั้นเลยใช่ไหมฮะ
จ้ะ ใช่ค่ะตรงนี้ค่ะ
อ๋อ โอ้โหอย่างนั้นสะดวกสบายทุกอย่างเลยไม่ว่าอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ก็มีให้ใช่ไหมครับอาหารเช้าเรามีไหม
ใช่ค่ะ อาหารเช้านี่ถ้าเป็นหมู่เป็นคณะมาเยอะๆเราจะมีข้าวต้มให้แต่ถ้าเป็นพักเป็นหลังธรรมดานี่จะไม่มีค่ะตอนนี้นะคะ
โอ้สบาย อืมก็สบายอยู่ดีใช่ไหมครับอ๋ออย่างนั้น
ค่ะ
เออคุณป้าครับอย่างนั้นเดี๋ยวชาลีขออนุญาตหน่อยฮะขออนุญาตถ่ายทำบรรยากาศของเชียงคานลัลล้าให้ท่านผู้ชมได้ชมนิดนึง นะครับ
ค่ะได้ค่ะ
ท่านผู้ชมครับฟังคุณป้าพูดนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับว่าบรรยากาศของเชียงคานลัลล้าเป็นยังไงกันบ้างครับ ที่ท่านผู้ชมได้ชมไปเมื่อสักครู่นะครับก็คือบรรยากาศของเชียงคานลัลล้านะครับคุณป้าครับคุณป้ามีอะไรจะฝากเพิ่มเติมให้กับท่านผู้ชมไหมครับ
ค่ะก็อยากฝากนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะถ้ามาเที่ยวเชียงคานสถานท่องเที่ยวของเรานี่มีเยอะค่ะอย่างแก่งคุดคู้ทะเลหมอกภูทอกรอยพระพุทธบาทภูควายเงินนะคะ
อืม
อ่ามีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะถ้าไม่รู้ก็มาพักที่บ้านป้าสำลีเชียงคานลัลล้านี่นะคะป้าสำลีจะแนะนำที่ท่องเที่ยวให้เลยว่าจะเที่ยวที่ไหนดีค่ะ
อ๋อ ถ้าว่างก็พานักท่องเที่ยวไปเที่ยวด้วยเลยเป็นมัคคุเทศก์ได้ด้วย
ใช่ ถ้า ใช่ ถ้าต้องการไกด์อะไรเรามีนะจะไกด์จำเป็น
อืม อ๋อ
พูดง่ายๆไกด์จำเป็นเรามีไว้บริการ
พูดถึงพระพูดถึงพระเนี่ยครับเห็นว่ามีกิจกรรมตักบาตรข้าวเหนียวกันที่นี่
จ้า
ใช่ไหมฮะสมมุติว่าสมมุติว่าชาลีพักที่นี่ชาลีอยากจะไปใส่บาตรยามเช้าบ้างเนี่ยทางคุณป้าช่วยอำนวยความสะดวกบ้างได้ไหมหรือว่ายังไง
ค่ะถ้ามาพักที่นี่นะคะเราจะถามว่าจะตักบาตรข้าวเหนียวไหมเราก็จะจัดชุดตักบาตรข้าวเหนียวไว้ให้ถ้าสมมติว่าใส่จองแล้วก็จะปูเสื่อไว้รอที่ริมถนนริมโขงเลยนะคะ
อืม อ๋อ โอ้ได้บรรยากาศ
ใช่แล้วก็ถึงเวลาหกโมงปุ๊บจะโทรมาเรียกว่าได้เวลาที่จะตักบาตรข้าวเหนียวแล้วนะ
<laughs> ตื่นกันแล้ว
เชิญเชิญได้เลยปูเสื่อไว้รอแล้วค่ะ
<laughs> ก็จะมีขันใช่ไหมเห็นผมเห็นเป็นภาพว่าเป็นขันเงินมีกระติบมีอาหารมีผลไม้มีน้ำมีอะไรอยู่ในขันนั่นนะแล้วก็ตักบาตรได้เลยข้าวเหนียวก็
ค่ะ ค่ะ เป็นกระ
หยิบหยิบใส่กันเลยเนี่ยเหรอ
จ้าจ้าใช่ค่ะ
โอ้โหเออชาลีเป็นคนภาคกลางด้วยไม่รู้ว่าการตักบาตรข้าวเหนียวเป็นยังไงใช่ไหมฮะ
อ่าค่ะ ค่ะ
อืมท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมเดินทางเข้ามาเที่ยวทางอำเภอเชียงคานนะครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมแวะมาพักที่บ้านป้าสำลีนะครับที่นี่ชื่อ เชียงคานลัลล้านะครับป้าสำลีอยู่ที่นี่ทุกวันนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ถ้ามาไม่ถูกยังไงนะครับด้านบนพี่ชลีนะครับก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ของคุณป้านะครับโทรศัพท์มาติดต่อกันสักหน่อยนะครับยังไงไงในช่วงเทศกาลนะครับโทรมาจองกันแต่เนิ่นๆนะครับมิฉะนั้นนะครับมาพักที่เนี่ยเชียงคานทั้งเชียงคานเนี่ยครับคนไหลมาเป็นแสนที่พักเต็มแน่นอนครับยังไงยังไงนะครับแวะมานะครับมาคุยกับป้าสำลีนะครับแล้วไม่แน่ป้าสำลีอาจจะพาพวกเราไปเที่ยวนะตามที่ต่างๆด้วยนะครับท่านผู้ชมครับย่อโลกในมือของท่านให้แคบลง ในรายการทีวีไทยไกด์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ